โอเค คลิปที่แล้วผมแกะห่อไปนะ นี่ อูด้งนะ ตั้งน้ำเดือดไปเรียบร้อยแล้ว ผมก็ เปิดฝาออกนะฮะ เตรียมฮะ นี่ฮะ เส้นอูด้งนะครับ ฉีกด้วยมือได้เลยนะนี่ เส้นมันก็มา แข็งๆประมาณนึงอะตอนที่เขาแช่เย็นมานะ ฉีกได้เลย แล้วก็ แกะออกมาจากห่อนะ ลักษณะนี้ แล้วผมก็เอาเส้นอูด้งนะครับ ลงน้ำไปเลยครับ ปิดฝาครับ แล้วก็รอครับ ระหว่างนี้ฮะ รอเส้นอูด้งนะครับ เดือดขึ้นมาครับ โอเค ทีนี้ผมก็ตี ไข่เตรียมเอาไว้นะ เดี๋ยวจะค่อยใส่ แล้วก็ ผมเตรียมเห็ดเข็มทองเอาไว้ด้วยนะ ส่วนเหมือนเดิมเนื้อสัตว์วันนี้อัตคัดไม่ได้เตรียมมา เรามาดูเครื่องปรุงของเขาบ้างดีกว่า 2ห่อมันจะมีอะไรบ้างนะ เอาห่อนี้ก่อนละกันนะ ภาษาน่าจะเกาหลีนะฮะ <laughs> อ่านไม่ออกแน่นอนนะหมดสิทธิ์อ่านนะครับ แกะมาเลยดีกว่านะครับ เข้าใจว่าเป็นผงปรุงรสแน่นอนนะครับ เปิดเข้าไปครับ ฉีกแล้วครับ ผงเป็นอย่างนี้นะครับ เทมาดูกัน ผงค่อนข้างป่นมาละเอียดเลยนะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นรสต้มยำนะ มาดูอีกห่อหนึ่งนี่ ในห่อมันจะมี2อันด้วยกันนะ แล้วก็เหมือนเดิม อันนี้มันฉีกได้เลย เข้าไปดูว่ามันคืออะไรนะครับ โอเค อันนี้พอเข้าใจได้ น่าจะเป็นต้นหอมแครอทพวกแบบ ผักโรยอะแต่เขาอบแห้งมาอะไรอย่างนี้ ใส่เข้าไป นี่เห็นไหม จริงๆเขาอาจจะเอาไว้โรยหน้า <laughs> ผมเทออกมาให้ดู แกะห่อมามีกลิ่นหอมเลยนะ อันนี้ มีค่อนข้างหอม โอเค จัดการเครื่องปรุงไปละ วางทิ้งไว้ก่อน เรายังคงรอเส้นอูด้งให้มัน คลายตัวจากความเย็นนะ ให้มันสุกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยนะ ระหว่างนี้ แล้วก็ รอกันต่อไปนะฮะ โอเคครับ เดือดใหญ่แล้วนะครับ นี่ ค่อนข้างสุกแล้วนะฮะ มีกลิ่นเส้นอูด้งขึ้นมาด้วยนะครับ ดูกันสักหน่อยนะครับ เส้นนะ นี่ครับ ในห่อ นี่ คลายตัวเรียบร้อย หอมดีนะครับ ผมใส่น้ำเยอะไปหรือเปล่านะครับ โอเค เราเส้นสุกละ ปล่อยเส้นมันเดือดไป จากนั้นครับ ผมมีไข่ไก่ ผมเต็มไข่ไก่ไว้ละ ปล่อย ชึบ ไข่ไก่เรียบร้อยครับ ลำดับต่อมา ผมฮะ มีเห็ดเข็มทองอยู่นะครับ นี่ เห็นไหม ใส่ลงไปครับ ไข่มันสุกง่ายนะผมว่าจะใส่ไข่ทีหลังนะครับ นะ ชึบ นี่ เห็ดเข็มทองนะอันนี้ ต้มฮะรอให้ เห็ดสุกก่อนนะครับค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ปิดฝาอีกสักรอบครับ ปิดฝานะฮะ จากนั้นก็รอครับ โอเค เดือดแล้วนะฮะฟูฟ่องเลยนะครับ ราเมงนะฮะ ทีนี้ครับเราอยากได้ ให้ตัวเครื่องปรุงมันเข้มข้นนะครับผมไม่ได้เทไปใส่ในนี้ทีเดียวนะผมเอามา ละลายในนี้ก่อนนี่เห็นไหม น้ำร้อนนี่แหละ วัดน้ำมาก่อนแล้วก็ค่อยๆนี่คนเข้าไป จะได้ไม่เจือจางนะครับถ้าเกิดเรากินหนึ่งชามเข้าไปแล้วแบบ กะน้ำอะไรพวกนี้นะ สีสันต้มยำออกมาเลยนะครับ แล้วก็มีกลิ่นออกมาชัดเจนนะครับ ถ้าถามว่าอะไรนะครับนี่เฟรชอูด้งครับ ผมก็เอามาลองทำทานครั้งแรกนะครับ โอเคเส้นอูด้งอ่ะเสร็จไปรอบแรกแล้วแล้วก็ตัว เห็ดเข็มทองก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ ทีนี้ลำดับต่อไปก็แล้วแต่ความชอบนะครับผมก็จะเอาไข่นี่ครับต่อยไปแล้วนะฮะตีซะหน่อย ไข่สุกง่ายอยู่แล้วนะครับ เทมันลงไปเลยครับ แล้วแต่ความชอบนะฮะอันนี้ รออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ปิดฝาครับ ฟูอีกรอบแน่นอนนะ ก็ คนผสม คลุกเคล้าให้เข้ากันนะฮะ จะเห็นได้ว่าด้านในเดือดแล้วนะครับ ก็ไม่ให้มันฟูแล้วก็เปิดฝาออกมา เรียบร้อยอ่ะ ทีนี้เราก็ปิดเตาผมก็ดึงปลั๊กออกละ มันสุกแล้วแน่ๆนะฮะอูด้งผมนะฮะ หอมมาก จัดเลยครับ นี่ฮะ เห็ดเข็มทองกับเส้นอุด้งนะครับ นี่ จัดไปครับ นี่ สีสันตอนแรกจะดูจืดๆหน่อยนะครับเดี๋ยวค่อยผสมกับตัวเครื่องปรุงเอามาคลุกนะครับ สาเหตุที่ผมไม่เทน้ำลงไปทีเดียวเนี่ย เชื่อว่า เทน้ำลงมาที่ถ้วยปุ๊บเนี่ยนะฮะ ล้นถ้วยครับไม่พอรสชาติเจือจางด้วยนะครับก็เลยใช้วิธีนี้เอานะครับ เผื่อใคร นะฮะ ทำเกี่ยวกับอูด้งนะครับแบบท่านอื่นที่เชี่ยวชาญกว่าผมอาจจะมีวิธีดีกว่าผมก็ได้นะ ไปศึกษากันดู ผมก็มันทำมื้อเย็นง่ายๆตาม ความถนัดที่บอกว่าจะซื้อ เจ้าหม้อต้มอเนกประสงค์เนี่ยแหละนะ ทั้งปิ้งย่างทั้งเอามาต้มเนี่ยเห็นไหม สุดยอดอเนกประสงค์เลย ทุกทีกินแต่บะหมี่กึ่งมาม่าวันนี้เดินไปเจออูด้งเอาอูด้งมาฮะลองนะฮะ โอ้เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปไปมาก็จะเต็มชามเอานะครับ ตักไข่ออกมานะครับ โอเค นี่ ดูใกล้ๆไง อูด้งผมนี่เป็นไงอูด้งผม นะ มี ต้มยำอยู่ข้างล่างแล้วนะฮะนี่เครื่องต้มยำพอเอามาเคล้านะ อันนี้มีตัวเส้นอูด้งมีเห็ดเข็มทองแล้วก็ไข่ ที่ผมทำไปตอนแรกนะ อยากได้ซุปเพิ่มแล้วก็เท วัดน้ำจากในหม้อออกมานะครับ นี่น้ำ นี่ นะ มีหมาเพื่อนบ้านเห่าเนี่ยไม่รู้เสียงเข้าไปในคลิปนี้หรือเปล่านะครับ โอเค อูด้งเนี่ยกับเห็ดเข็มทองใส่ไข่นะครับง่ายๆครับมื้อเย็นนะครับ ผมขอไปจัดการมื้อเย็นผมก่อนนะครับนี่ฮะ แก้วผมหล่นซะแล้ว โอเคฮะ